เอาละครับผมมารับชมครับหลักครั้งยกที่1ครับสิ้นเสียงไปแล้วครับ อาจารย์ไพฑูรย์ทองอ่อนครับสับชกไปเรียบร้อยครับ ดูครับมาพันจิ๋ว มวยประเภทแข้งหนักอยู่แล้วครับการันตีความหนักครับ แต่ว่าประมาทไม่ได้ครับพันจิ๋ว 3K แกมีศอกครับ ศอกนี่ขายดีจริงๆครับสำหรับ 3K ครับ ไฟล่าสุดนี่ก็ศอกชนะอัตพลมานะครับผมยอดพัฒน์ครับ แม่เรียกได้ว่า โอ้ออกศอกได้ดีจริงๆครับทางด้านของ 3K ครับ ดูครับเตะขวาครับเอาคืนแข้งซ้ายครับ 3K มองหาจังหวะครับเตะล่างครับพันจิ๋ว ดูขยับครับพันจิ๋วเตะซ้ายครับ 3K 3K เตะซ้ายครับ พันจิ๋วพยายามขยับเข้าหาเตะขวาล่างครับแล้วเนี่ยครับเกี่ยวคอมาครับ 3K ขวางหน้าไว้ครับพันจิ๋ว พยายามใช้เหลี่ยมล่างครับแทงซ้ายครับ 3K มาดูครับวงในตีเข่าขวาครับ 3K จานไพฑูรย์ครับจับแยกครับ เตะขวาครับพันจิ๋วมาแข้งซ้าย 3K ครับโอ้โหเสียวปลายคางจริงนะครับผมยอดพัฒน์ครับ มาพันจิ๋วนี่จังหวะหลบนี่แกเปิดกาดหลบเลยครับ ดูครับพยายามขวางหน้าครับพันจิ๋วแทงขวาครับ 3K ว่ายังไงครับวงในกอดไว้ก่อนครับมีผลักล่วงลงไปครับพันจิ๋ว ลุกขึ้นมาใหม่ครับ 3K ขยับเข้าหาเตะขวาล่างครับ เดี๋ยวเตะซ้ายครับมา 3K เรียกได้ว่าไปเรื่อยๆครับ นี่ครับมาดูครับกอดไว้ครับพยายามใช้เหลี่ยมล่างครับ 3K มีตีเข่าขวาครับ 3K ตีเข่าขวาครับ มาดูครับจังหวะไล่แขนแทงซ้ายยัดเข้าไปครับ 3K เหลี่ยมกลับมาครับพันจิ๋วตีเข่าขวาครับพันจิ๋ว จานไพฑูรย์ครับต้องจับแยกมาครับสับชกใหม่ครับ ถีบซ้ายครับเอาเตะซ้ายกลับคืนครับ 3K ขยับเข้าหาครับพันจิ๋ว มองหาจังหวะครับแข้งซ้ายครับพันจิ๋วซ้ายมาอีกทีแล้ว กดแขนเอาไว้ครับพันจิ๋วครับ พยายามแทงเข่าขวาครับขวางหน้าไว้ครับพันจิ๋ว จานไพฑูรย์ครับจับแยกมาครับหมดยกที่หนึ่งครับ เอาละครับผมมารับชมกันต่อครับในยกที่2ครับคู่ปิดท้ายรายการในวันนี้ครับ ขยับเข้าหาครับพันจิ๋วต่อยขวาครับ เนี่ยครับศอกขวาครับพันจิ๋วเตะซ้ายไม่โดนครับ 3K เตะขวาล่างครับพันจิ๋ว เกี่ยวคอมาครับ กดแขนเอาไว้ครับ 3K แล้วขวางหน้าครับ 3K แทงซ้าย จานไพฑูรย์ครับ จับแยกออกมาครับ ขยับเข้าหาครับพันจิ๋ว ดูครับเตะขวาครับพันจิ๋ว เอามาแลกแข้งครับแข้งประสานแข้งครับดูครับ ขยับเข้าหาบ้างครับทางด้านของ 3K เตะขวาล่างครับพันจิ๋วแทงซ้ายครับก็ขวางหน้าไว้อยู่ครับ 3K 3K สอร่มเย็นครับ นักชกจากจังหวัดระยอง ดูครับพยายามเตะขวาล่างครับพันจิ๋ว 3K ตั้งรับครับมองหาจังหวะครับโอ้ยนี่แหละครับพยายามจะศอกครับ 3K มีแทงเข่าขวาครับพันจิ๋ว แทงซ้ายครับ 3K แม่เนี่ยครับก็ยังเกี่ยวคอไว้อยู่ครับ 3K ครับอาจารย์ไพฑูรย์ครับต้องจับแยกมาสับชกใหม่ครับเตะขวาครับพันจิ๋ว ดูครับพยายามจะขยับเข้าหาครับแต่ว่าเจอแข้งขวาพันจิ๋วครับดักเอาไว้ครับโอ้โห มวยประเภทแข้งหนักอยู่แล้วครับพันจิ๋วเตะซ้ายครับมาแล้วเนี่ยนะครับ เกี่ยวคอมาครับแทงซ้ายครับ 3K แทงขวากลับคืนไปครับพันจิ๋วขวางหน้าไว้อยู่ครับแทงขวาครับพันจิ๋ว อาจารย์ไพฑูรย์ครับจับแยกมาครับ สับชกใหม่ครับ ขยับเข้าหาครับพันจิ๋ว ดูครับเตะซ้ายครับพันจิ๋ว พยายามเตะล่างครับพันจิ๋วครับ ก็พยายามหาจังหวะอยู่ครับทางด้านของ 3K ครับมาเนี่ยครับแต่ว่าแข้งซ้ายพันจิ๋วครับ เรียกได้ว่าทำงานต่อเนื่องเลยครับ เตะขวาครับพันจิ๋ว เอาละครับกะระยะอยู่ครับ 3K มาเนี่ยแหละครับคิดนานไม่ได้ครับพันจิ๋วเข้าหาลำตัวครับโอ้เนี่ยครับเจอเหลี่ยมล่างของ 3K ครับพันจิ๋วครับ มีหงายท้องล่วงลงไปเหมือนกันครับ เตะขวาครับพันจิ๋วเตะขวาไปอีกแข้งครับ แล้วเนี่ยครับแข้งขวาวืดครับเอาเจอแข้งซ้าย 3K ครับพันจิ๋วหมดยกที่2ครับ เอาละครับผมมารับชมกันต่อครับในยกที่3ครับยกสุดท้ายครับใครจะอยู่ใครจะไปครับ พันจิ๋ว JF มวยไทยหรือว่าจะเป็น 3K สอร่มเย็นครับมารับชมครับ ดูครับยก3มาเนี่ยครับเหลี่ยมของพันจิ๋วครับ ขยับเข้าหาแล้วครับทางด้านของ 3K ครับเตะขวาดักเอาไว้คืนแข้งซ้ายเตะนี่แหละครับโอ้โห เรียกได้ว่าคืนกันทันควันเลยครับมา พูดหลงจังหวะเลยครับเอ้า มาดูกันต่อครับ ขยับเข้าไปครับ 3K เตะขวาดักเอาไว้ครับพันจิ๋วแล้วนี่แหละครับมีเหลี่ยมครับพันจิ๋วครับโอ้โห เล่นเอาเสียจังหวะลงไปเหมือนกันครับทางด้านของ 3K ครับ ลุกขึ้นมาใหม่ครับ 3K ขยับเข้าหาเตะขวาล่างเอาหมัดซ้ายครับ 3K เตะขวาลำตัวครับพันจิ๋วกอดคอไว้ครับนี่แหละครับพยายามใช้เหลี่ยมล่างครับ มา เล่นเอา 3K เสียจังหวะลงไปเหมือนกันครับทางด้านของพันจิ๋วครับ ขยับเข้าหาครับมาแข้งขวาดักเอาไว้ครับขวาอีกแข้งครับมาพยายามจะคืนซ้ายแข้งซ้ายครับ 3K ครับแต่ว่าไม่โดนครับ มีถีบขวาครับพันจิ๋วถีบขวาครับ ขยับเข้าหาครับเตะขวาดักเอาไว้ครับพันจิ๋วเตะซ้ายไม่โดนครับแต่หมัดซ้ายโดนครับ 3K จานไพฑูรย์ครับจับแยกออกมาก่อนครับ ขยับเข้าหาครับ 3K เตะขวาดักเอาไว้ครับพันจิ๋ว แล้วเนี่ยครับโอ้โหเจอเตะล่างครับพันจิ๋วครับมา เรียกได้ว่าล้มไม่เป็นท่าเลยครับทางด้านของพันจิ๋วครับ แต่ว่ายังลุกขึ้นมาได้ครับพันจิ๋ว แข้งซ้ายวืดเจอแข้งขวา 3K ครับเอ้าขยับเข้าหาครับ 3K เริ่มมั่นใจขึ้นมาครับเกี่ยวคอมาโดนแทงเข่าขวาครับพันจิ๋ว จานไพฑูรย์ครับจับแยกออกมาครับ ขยับเข้าหาครับ 3K ต่อยขวาดักเอาไว้ครับพันจิ๋วเตะขวาครับคืนแข้งซ้ายไม่โดนครับ 3K แล้วจิ้มขวาครับพันจิ๋วเตะขวาครับจับได้เตะซ้ายล่างครับโอ้ยเตะซ้ายมาอีกทีครับ 3K ครับโอ้โห แม่แข้งนี้ถ้าโดนเข้าไปนี่พันจิ๋วเหมอมีโดนนับได้นะครับผมยอดพัฒน์ครับ แม่จังหวะน่ากลัวเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับ พยายามขยับเข้าหาครับ 3K ดูครับเตะซ้ายลำตัวครับพันจิ๋ว กอดวงในครับ ยังทำอะไรไม่ได้ครับอาจารย์ไพฑูรย์ครับจับแยกออกมา สับชกใหม่ครับ เตะขวาครับพันจิ๋วขยับเข้าหาเตะซ้ายแม่จังหวะไม่ได้ครับแล้วต่อยซ้ายครับ 3K ศอกซ้ายหมดยกสุดท้ายครับ
有多少？
觉得红方选手打得更好、更胜一筹的掌声有多少？好，看大家的预判是否准确。今晚最后一场的获胜选手是 Winner Red Boxer，红方胜。